ถ้าอ้อนจำไม่ผิดอ่ะคืออ้อนแต่งหน้าอยู่แล้วเหมือนจอยอ่ะเดินมากับคุณแม่สมัยนั้นเขาจะมากับคุณแม่ตลอดแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอีนี่หยิ่ง ไม่มีการยิ้มไม่มีการทักเลยเราก็ไหว้แม่เขาแต่เขาก็หน้าแบบ <laughs> อย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่เรารู้สึกว่า
ความรู้สึกไง
ความ
ความรู้สึกเรา
ความรู้สึก
เขาคิดไปเองเขาคิดไปเอง
ก็รู้สึกว่า
ไม่ได้เชิดใส่กันเพราะว่าไม่รู้จักกัน
อ๋อ
คือต้องย้อนว่าตอนนั้นนะคือคนที่มันเติบโตมาในยุคเดียวกันอะพวกดารานักแสดงศิลปินมันจะแบบ
เขาเห็นความสวยหรือเปล่าโอ้ยเราเล่น
อุ้ยอุ้ยดีดีดี
เฮ้ยไม่ต้องดีเล่นไปเถอะรายการเราเล่นไปเถอะ
เล่นไปเถอะ
ไม่คือบอกว่าคนที่มันเติบโตมาในเจนเดียวกันมันจะเจอกันในรายการหรือว่าจะเจอกันตามงานเพราะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
คนมันน้อยกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แล้วพอเจอกันเราก็จะรู้แหละว่าเขาเป็นใครคือต่างคนต่างรู้จักว่าใครเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบในเมื่อเขาไม่ทักเราก็
ใช่ คือมันเหมือนไม่ได้มีคนมาแนะนำว่าอ๋อคนนี้ชื่อนี้หรืออะไรคือมันเป็น
ไม่ทักมัน อะไรอย่างเงี้ย
ในกอง MV อะค่ะซึ่งหนูถ้าอ้อนจำไม่ผิดอะคืออ้อนแต่งหน้าอยู่แล้วเหมือนจอยอะเดินมากับคุณแม่สมัยนั้นเขาจะมากับคุณแม่ตลอดแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอีนี่หยิ่ง ไม่มีการยิ้มไม่มีการทักเลยเราก็ไหว้แม่เขาแต่เขาก็หน้าแบบ <laughs> อย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่เรารู้สึกว่า
ความรู้สึกไง
ความ
ความรู้สึกเรา
ความรู้สึก
เขาคิดไปเองเขาคิดไปเองเขา
ก็รู้สึกว่า
เพราะว่าเขาคอมเมนต์คุณตั้งแต่คุณ14แล้วตั้งแต่
มอง
อ๋อเขา
14
ใช่
อิจฉาเรา
กันแล้วอิจฉา
ใช่
อ๋อจำฝังใจ
เรื่องจูบกันดา
จูบแรกอะไรเงี้ย แต่ว่าคือก็รู้สึกว่าแบบคนนี้หยิ่งแน่เลยเพราะว่าไม่มีแบบปกติเวลาคนที่
ครับ
nice มากๆเวลาเดินเข้ามาก็จะสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยนี่ไม่มีมุมนั้นซึ่งก็
ไม่มี
เขาไม่เป็น
เป็น
ไม่เป็น
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่เป็นใช
ใช่ตอ่นนี้ก็ยังไม่
ไม่เป็นไอ้เรื่องแบบอุ้ยตายพี่โน่สวัสดีครับไม่มีเขาจะเดินเข้ามา
ไม่มี
เงียบๆ
พี่โน่สวัสดีค่ะ นิ่ง
หรือว่าดูหน้าหยิ่งๆเพราะว่าทุกคนฉีดโบท็อกซ์หมดไงมันก็จะแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่
โหดจังเลย
เหมือนจะยิ้มแต่ไม่ได้ยิ้ม
ทำไมหน้า ยิ้มแต่ไม่ได้ยิ้มลืมไง
จอยก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าอ้อนก็ไม่ได้ทักเพราะว่าอ้อนอะนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนแบบนี้
ก็คือไม่ทักใครก่อนเหมือนกัน
คล้ายๆกัน เพราะว่าบางทีเราจะมีความไม่มั่นใจอะค่ะ
ครับ
ว่าแบบเฮ้ยเขาจะจำเราได้หรือเปล่าเฮ้ยเขาไม่รู้จักเราอยู่ดีเราไปทำแบบตีซีเขาจะรู้สึกว่าอีนี้เป็นอะไรหรือเปล่ามันมีความรู้สึกแบบนี้หนูก็เลยไม่ได้ทักเหมือนกันแต่ก็รู้สึกทั้งคู่เนาะ
เพราะเหมือนแบบ
ว่าแบบ
คือด้วยนิสัยมันจะเป็นเหมือนแบบเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปสมมติว่าหนูแบบเจอพี่โน่ครั้งแรกหนูก็พี่โน่แต่เราไม่กล้าแบบพี่โน่สวัสดีค่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเดี๋ยวเขามองเราไม่น่ารักหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความคิดตอนนั้นของเราอะไรเงี้ยก็เลยทำ
ใช่ เด็กด้วยแหละค่ะ
เด็กด้วย
ก็เลยพอเจอกันมันก็เลยเหมือนอารมณ์แบบ
ใช่
เชิดเชิดทั้งคู่ครั้ง
อืม
ซึ่งตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
แรก อุ้ยตอนนั้นเข้ามหาลัยแล้วค่ะใช่ไหมเข้ามหาลัยแล้วค่ะ
เท่ากัน 17 18นี่แหละเพราะตอน
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลย
ก็ไม่ได้คุยเพราะว่าในกอง MV จอย
ไม่ได้คุย
MV เรื่องอะไรนะ
ไวไลฟ์เฟชชี
ไว
่
ใช่โอ้ยเวลาไฮสคูลและ
ไลฟ์เฟรชชี่
ไวไล
แดนที่ผ่านมาเรียกว่าอะไรตอนนั้นทำ
ที่ผ่านมาเรียกว่าจอยไปเล่น MV ในซีรีส์ของเขา
ใช
ครับ
่
แล้วก็ไม่ได้เข้ากับอ้อน
อืม
ก็คือไม่ได้คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นการเจอกันแค่แบบผ่านๆแล้วก็แยกย้ายกันไป
ครับ
ครั้งแรก
แล้วตอนนี้คุณมาสองคนมาเจอกันที่รายการนั่นหมายความว่าประวัติคุณต้องมีอยู่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยอีกกี่ปีครับถึงได้มาเจอกันอีกที
เป็น 10
เกือบ 10 ปีค่ะ
จากวันนั้นอีก10 ปี
ใช
เกือบ10 ปี
่
ถึงมาเจอกันแล้วเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ
ใช่ ตอนใช่ค่ะ
ใช่ ในสายงานอะไม่เจอกันเลยเนาะ
ไม่เจอ
เขาเป็นละครแล้วอ้อนก็คือแบบเป็นนักร้อง